โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map King Piece นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาผลปีศาจที่ได้จากการสุ่มนะในคลิปที่แล้วนะครับเอาไปซ่อนนะแล้วก็แจกลิงก์เซิร์ฟให้ FC เข้ามาหากันนะครับก็นี่นะครับผลปีศาจทั้งหมดของผมนะครับก็สุ่มมาทั้งหมด 50 ผลด้วยเงิน gem นะก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะก็มีผลม่วงค่อนข้างเยอะเลยนะครับมี 1 2 3 4 5 6 7 8 ผลเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าผมจะไปซ่อนที่เกาะไหนบ้างนะแล้วก็ใครเจอไปก็ยินดีด้วยนะครับผมจะไม่ตามผลงานนะว่าใครได้ผลอะไรไปนะ โอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ ร้าน FestZa Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม ROV และ Free Fire ด้วยนะครับท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุด cool เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life 2 BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDz Shop ร้านเติม Robux rate 6 ระบบ ID Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม ROV และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux rate 6 และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการรับกด game pass และผลปีศาจในแบบ Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate 7-9 เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ID Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้านด็อกบักร้านเติม Robux ระบบ ID Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook เติม Robux ง่ายๆเพียงแค่ 3 ขั้นตอน ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราเริ่มซ่อนผลกันเลยดีกว่านะครับ ก็เกาะนี้นะครับผมก็จะไม่ซ่อนไกลนะครับ ก็จะซ่อนใกล้ๆเนอะ ซ่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็เรียกว่าซ่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ทิ้งไปนะครับผม เอ้า นี่นะครับ ไม่น่าจะซ่อนแหละ ก็คือแบบหากันง่ายๆเลยนะครับ หายากไปเดี๋ยวแบบจะเหนื่อยนะ เกาะนี้เดี๋ยวทิ้งให้เยอะๆหน่อยนะครับ เฮ้ย ชึบ เอาผลม่วงไปผลหนึ่ง อันนี้ผลอะไร Phoenix เหรอ โอเค Phoenix ก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ ชึบ ก็ผมไม่มีไอ้นี่นะ ผมไม่มีผลบินได้นะครับ ผมมีแต่เรือ เดี๋ยวผมจะซื้อเรือมาแล้วกันเนาะ เอาทิ้งไปอีกผลหนึ่งแล้วกันเนาะ ชึบ โอเค ก็เดี๋ยวขอเคลียร์ผลก่อน ชึบ ชึบ ผมว่าจะใส่เกาะละ5ผลนะครับ เกาะละ5ผล ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ชึบ เกาะต่อไปเดี๋ยวหาเกาะใกล้ๆหน่อย เกาะตรงนู้นใกล้ๆนะครับ ก็เกาะภัตตาคารซันจินะ ก็จุดแรก โยนตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่เรียกว่าซ่อนแล้วอย่างงี้ <laughs> ไปโยนตามเกาะต่างๆแล้วกันนะอย่างงี้ไม่น่าจะเรียกว่าซ่อนนะครับ ชึบ อ่ะ เฮ้ยผลเลิฟ ชึบ โอเค เกาะนี้มีผลแมกมาด้วยแหละ ชึบ ชวบ เกาะหิมะ นี่เกาะหิมะนี่ ชึบ หนึ่งผลนะครับ โยนไป โล่งๆเลยโยนกันโล่งๆเลยนะครับ ชึบ ชึบ แล้วก็ ผลเขียว แล้วก็ผลม่วง โอ้เกาะนี้มีผลไฟนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันนะครับ โอเคเอาเกาะนี้แล้วกันเนอะเอาเกาะนี้แล้วกันนะครับ ชวบ ชึบ ผลยางไปหนึ่งผลนะครับ แล้วก็ ผลหมีเอ้ยไม่ใช่ผลมนุษย์ ชึบ ชึบผลพระเหรอ นี่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปนะครับ ชึบเกาะทราย นี่เนี่ย <laughs> โยนไปทั่วเลยนะครับโยนไปทั่วเลยนะครับ โอเค นี่เอ้ย ชึบ อันนี้เกาะอาลองใช่ไหม เบอร์6ชึบ นี่เนี่ย ผลแมกมานะครับ โอ้โหโยนไปทั่วจริง โยนไปทั่วจริงเลยครับชึบ โอเค เราก็มาที่มารินฟอร์ดนะครับชึบ มารินฟอร์ดสี่มุมไปเลย ชึบชึบชึบ เข้าไป save spawn กัน ปุ๊บ กึบ กึบ โยนผลเล่น นี่เนี่ย เบอร์6แล้วก็เบอร์7โอเค โอเค ก็ ถึงชาบดี้แล้วนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ที่เนี่ยให้หมดเลย <laughs> ผมจะทิ้งผลที่นี่ไว้ให้หมดเลยนะครับ เกาะนี้จะเป็นเกาะที่แบบอุดมสมบูรณ์ในการเกิดผลปีศาจมากๆ นี่เนี่ย โอ้โห อย่างเยอะเลยท่านผู้ชม เอาไปเกาะ วิ่งเก็บกันมันเลยนะครับ ผมขี้เกียจขับเรือละ <laughs> ขี้เกียจขับเรือละ นี่เนี่ย โอ้ เยอะมาก เกาะนี้เยอะมากท่านผู้ชม อ่ะ <laughs> เดี๋ยวใครมาผมคนแรกผมให้ผลกราวิตี้แล้วกัน โอเคเอาอย่างนี้แล้วกันนะใครมาหาพี่คนแรกเดี๋ยวพี่ให้ผลกราวิตี้นะเกาะเนี้ยคือแบบมีผลเยอะมากนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะไป stream นะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปแจกแล้วให้ FC นะครับผมมาหาผลปีศาจตามเกาะต่างๆนะก็ใครโชคดีก็ยินดีด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวผมไป stream กัน โอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยครับผมได้เปิด stream ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใครจะเข้ามา ได้ก่อนนะครับ อ่ะแจกลิงก์เลยแล้วกันนะแจกลิงก์เลยแล้วกันนะครับ เนี่ยตอนนี้คือพี่มีอยู่คนเดียวเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับใครเข้ามาได้เลยนะ ใครมาหาพี่ก่อนนะครับใครมาหาพี่ก่อนนะครับ1 2ใครมาหาพี่ก่อนก็มาเอาผลกาวิตี้ที่พี่ไปได้นะ1 2กี่คนแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขาดอีก2คนน่ะ โอเคก็จบแล้ว <laughs> จบแล้วเกาะเนี้ยผลปีศาจเยอะมากเกาะเนี้ยผลปีศาจเยอะมากตรงนู้นมีผลน้ำแข็งอยู่ผลหนึ่งนี่ครับแล้วก็เกาะเนี้ยไปวิ่งรอบๆดูอ่ะเกาะเนี้ยผลปีศาจเยอะนะครับ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปซ่อนแอบผลปีศาจนะก็แจกลิงก์นะครับไลฟ์แจกลิงก์ให้ FC เข้ามาหาผลกันแล้วนะครับโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.